สวัสดีครับ สวัสดีกับไพฑูรย์แผ่นพื้นซิ่ง คลอง7นะครับ วันนี้ไม่มีงานวิ่งของครับ งานแผ่นหมด งานแผ่นหมดนะครับ จอดสนิทเป็นแถวเลยครับ นี่พนักงานรดน้ำ สาวสีสาวสี ครับมันจะมา รับประทาน ราดหน้ามีกรอบนะครับ
ไอเรือนนี่ไม่รู้เรื่องเลย
เราจะ มานั่ง อยู่กับสาวๆนะครับ มาบ้านป้าเรือนนะครับ ป้าเรือน
ทูไลฟ์เฟซไลฟ์สดสาวเยอะ
นะครับ ใครที่ อยู่ละแวกนี้นะครับ มาได้ครับร้านป้าเรือนครับ วันนี้ราดหน้ามีกรอบ เดี๋ยวผมจะสั่งแล้วครับ วันนี้ผมสั่งมีกรอบ1จานนะครับ สั่งมาในเฟซไม่ได้ครับ เม่นไม่ส่งมาให้เลยครับ ส่งไปแต่ Messenger ไป เลยไม่ได้รับประทานนะครับ นี่นะครับน่ากินไหมครับเนี่ย ตอนนี้กำลังปรุงแล้ว นี่น้ำส้มสัก3ช้อน <laughs>
กินได้ไหม
นี่วันนี้ตู้ก๋วยเตี๋ยวไปไหนครับ
ก๋วยเตี๋ยว
เอาเส้นเล็กครับก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กน้ำตกครับมีไหม
เก็บก่อน เดี๋ยวเก็บก่อน
แม่ค้าเอาเส้นเล็กน้ำตกหน่อย ตู้ก๋วยเตี๋ยวไม่มีสั่งก๋วยเตี๋ยวครับ นี่ ย้อนแสงไม่ย้อนไม่ย้อน ไหนล่ะมีกรอบ
มีกรไม่มีมีแต่เส้นใหญ่กับเส้นมี
อ้าว อันน่ะ เอาเส้นเอา
ผสมได้ แต่คุณกินเหรอ
ผมกินเส้นใหญ่นั่นแหละ1จาน
ผสมไหมไม่ผสมนะอย่างเดียว
ไม่ผสมหรอก นี่ครับ บรรยากาศในโรงงานครับวันนี้ไม่มีงานวิ่งกันครับ วิ่งกันคนละเที่ยวครับ นี่นะครับ รถเยอะแยะเลยครับเนี่ยคันนี้ก็ว่างครับ หาคนขับไม่ได้ครับ เนี่ยคันนี้ว่างครับคันนี้ ตอนนี้กำลังโมกันชนใหม่เดี๋ยวเราไปดูก่อน เราสั่งไว้แล้วจะไปดูช่างจวบโมครับ นะครับ มาดูซูโม่นะครับ คันนี้ รับคนขับอยู่นะครับ นี่นะครับเคนใหญ่มากครับ โอ้เราว่าจะจองเคนคันนี้ไม่ได้แล้วซะแล้วเขาเอาไป นะครับ จะไปต่อภาษีครับคันนี้ อ้าวประตูทำไมเปิดไม่ได้ ฮะช่าง ประตูทำไมเปิดไม่ได้
ไม่รู้เลย
ล็อกเลยเหรอ
<laughs> เขาเปิดข้างในมั้งไม่ได้ทำเขาขี่มาให้
เขาขับมาให้
เขาขับมาให้
เดี๋ยวจะไปต่อภาษีครับ พ่นสีดำมาเนี่ย
สีดำ
กันชนเบี้ยวยังไม่ได้ขับไปไหนเบี้ยวแล้ว เนี่ยกำลังทำอยู่ครับ ได้ยังครับ โอ้ เหมือนบวชเหมือนบวชอะไรนะ <laughs> กล้วยบวชชีครับตัดเอากล้วยใส่ก็เป็นบวชชีเลยนะนี่
ใช่
อ๋อเดี๋ยวกินไม่หมด <laughs> นี่นะ ได้แล้วนะครับ
ลองดูลองดู
น่ากินครับบรรยากาศ ร้านแบบคลาสสิกครับ
ถ้าใส่เยอะเกินไปดิจะกินไม่ได้
ทำไมเหรอ
ถ้าใส่เยอะกิน
เราลองชิมดูก่อน อร่อยแล้ว
ไอ้เยอะนั้นอะไม่กินไม่ได้
น้ำปลานิดนึง นะครับเดี๋ยว จะมาทานราดหน้ากันนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ร้าน ก๋วยเตี๋ยวป้าเรือนหรือราดหน้านะครับอยู่โรงงานปอสยามนะครับ ขอจิบกดจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ